การเดินทางบนเส้นทางที่ทอดยาวสู่สถานีต่างๆ ด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่เรียกว่ารถไฟ ยังเป็นการท่องเที่ยวและมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ให้เราได้เรียนรู้อีกมากมายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ100 ปีสถานีกรุงเทพในดวงใจวันนี้นะครับผมได้พาคุณผู้ชมมายังสถานีรถไฟที่มีความสำคัญต่อการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะเป็นสถานีที่เป็นประตูไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน นั่นก็คือประเทศลาวนั่นเอง ที่นี่ครับ สถานีหนองคาย สถานีหนองคายตั้งอยู่ที่เทศบาลเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานีปลายทางของเส้นทางรถไฟสายอีสาน และจุดเด่นของที่นี่ก็คือ มีสะพานรถไฟข้ามประเทศ คือข้ามจากประเทศไทยไปยังประเทศลาวครับ เรียกว่าสะพานมิตรภาพไทยลาว เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ เมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2537 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรไทย และนายหนูฮักภูมิสวรรค์ ประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในขณะนั้น ได้ร่วมกันเป็นประธานในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาว โดยตัวสะพานมีความยาว 1,170 เมตร มีทางรถ 2 ช่องจราจร ทางเดินเท้า 2 ช่องทาง และทางรถไฟกว้าง 1 เมตร 1 ราง ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยความช่วยเหลือจากรัฐบาลออสเตรเลีย ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างระหว่างเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2534 ถึงเดือนเมษายน 2537 จึงสามารถเปิดทำการได้ครับ สะพานแห่งนี้ถือว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศไทยครับ โดยจะเชื่อมต่อกับเทศบาลเมืองหนองคาย เข้ากับบ้านท่านาแล้งนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว และเพื่อเป็นการรองรับเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2015 สะพานมิตรภาพไทยลาว ก็ถือว่าเป็นประตูไปสู่อาเซียนจริงๆเลยครับ ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวและเรียนรู้ประวัติศาสตร์การรถไฟไทยที่สถานีไหน จังหวัดอะไร ติดตามกันได้ครับที่100 ปีสถานีกรุงเทพในดวงใจสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปขึ้นรถไฟไปเที่ยวประเทศลาวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา มันหมูอนามัยตราซีพี ให้อนาคตการศึกษาของเด็กไทยผลิบานไปกับบัตรออมสินเดบิตดอกไม้ประจำจังหวัด เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจ ชั้น 9 โซนเฮลิกซ์เอ็มควอเทีย สำนักงานกสทช.
เรามาดูห้องนี้กัน ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องพระของพี่ริว
โอ้
หลายคนถ้าเกิดไม่เคยมาเนี่ยจะต้องจินตนาการแน่เลยว่าแบบพี่ริวเนี่ยห้องพระจะต้องแบบไหน
เออ
เหมือนสำนักสงฆ์ในหนังที่มีหัวกะโหลก
โอ้โห อ่า
มีเทียนจุดบนหัวกะโหลกมีสายสิญจน์มีนางกวักมีกุมาร
อ่า
เออ
คือน่ากลัว
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ
คุณเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
จริงเหรอ
คุณมีจิตสัมผัสนี่
ผมว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน
ตายละอาจารย์เป็นป่าช้าแตก
อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเชิญครับนี่คือห้องพระริวครับนี่
ครับ อืม แน่นอน
โอ
โอ้ย
เนี่ยค้รับเนี่ยห้องพระของริวเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะ
ครับ
อุ้ยเซอร์ไพรส์อะ
เฮ้ยคุณ มันดูแบบ
<laughs>
อลังการแล้วก็สวยงามสะอาดเรียบร้อย
คือไม่เป็นอย่างที่เราคิดน่ะ
ครับผม
พี่ริวไม่มีอะไรที่แบบ
คือ คือจริงๆจริงๆไม่แปลกนะหลายคนก็จะคิดว่าคนที่เป็นเหมือนริวเนี่ยคงต้องแบบห้องพระต้องแบบดูแบบ
เออ
น่ากลัวหรือต้องดูแบบเป็นพวกคนทรงเจ้าที่แบบว่าต้องดูเต็มโต๊ะไปหมดเลย
เออ เยอะๆลก
กุมารทองอยู่ไหนอะน้ำมันพายเจ็ดป่าช้าอะไรแบบเนี้ยไม่มี
ไม่มีครับ ไม่มี มีแต่น้ำดื่มเนี่ยฮะถวาย
นั่นสิ
ขนาดจะกินอะไรเนี่ยริวยังต้องถวายก่อนแล้วก็เอามากิน
อื
โอ้ดัง
อ่า
ม
ครับ
นั้นเนี่ยแต่ละองค์ที่พี่ริวบูชานี่มีความหมายยังไง
มีความหมายครับริวให้เกียรติสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้าครับองค์นี้เรียกว่าพุทธเจ้าสักยมุนีพุทธเจ้านะครับก็จะ
อ่า
ครับ
เป็นในแบบจีนอันนี้พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนะฮะแล้วก็ตรงกลางก็คือเป็นพระประจำวันเกิดริวคือวันพุธกลางคืนนะครับปางป่าเลไลนะครับผม
อืม อ่า
อืม
แล้วก็ด้านนี้ก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมอันนี้เป็นปางบรรลุธรรมแล้วด้านนี้ก็คือพระมาลัยครับพระมาลัยองค์นี้มีหน้าที่ก็คือว่าเวลาที่ริวไปช่วยเหลือคนหรือว่าคุณเจมส์ที่ไปออกรายการก็ดีหรือชาวบ้านที่มาออกรายการก็ดีหรือริวไปช่วยใครก็ดีทุกคืนริวจะต้องมารายงานท่านว่าวันนี้ริวไปทำอะไรมาเพราะท่านเนี่ยมีหน้าที่เทศนาธรรมอยู่ในนรกภูมิอย่างน้อยในความเชื่อตรงที่ว่าสิ่งที่ริวรายงานไปจะถึงบรรพบุรุษของคนที่เราได้เจอ
อืม
ส่วนองค์นี้ก็คือท่านกวนอูครับที่ริวไหว้อยู่ปางนี้ก็จะเป็นปางที่ปกติเราจะเห็นท่านถือง้าวถือดาบใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นปางที่นั่งแบบนี้เขาเรียกว่า ปางที่สำรวมกายวาจา ก็คืออันเนี้ยริวไปเจอโดยบังเอิญองค์นี้ในวัดราชนัดดาเนี่ยจริงๆจะขายแต่พระไทยนะครับรูปปั้นพระไทยแต่ว่าจะไม่มีพระจีนอยู่ แล้วผมก็ไปเดินเล่น แล้วอยู่ดีก็ได้ยินเสียงว่าเราอยู่นี่ ก็เลยไม่รู้ว่าเรานี่คือใครก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปมอง ก็มีรูปปั้นพระวางบังเต็มไปหมดเลย องค์เนี้ยขี้ฝุ่นเกราะเครอะหมดเลยครับ เก็บอยู่ด้านใน
ครับ
เราก็บอกเจ้าของร้านว่าเราจะเอากวนอูที่อยู่ข้างใน เขาบอกไม่มีร้านไม่ได้ขาย เราก็บอกว่ามีก็เถียงกันอยู่
อืม
สุดท้ายก็บอกว่ามีไม่มีไม่เป็นไรคุณปีนขึ้นไปดูให้หน่อย
อืม
พอเขายกพระพุทธรูปออกปุ๊บองค์เนี้ยวางอยู่
โอ้
คือพี่ริวเนี่ยคนดูเนี่ยจะรู้จักพี่ริวก็คือเป็นริวจิตสัมผัสแล้วก็
ครับ
ครับ
จะมีเรื่องของแบบนรกสวรรค์อะไรต่างๆอะพี่ริวอันนี้เล่าได้ไหมอะมัน
ครับ คือ
เคยสัมผัสไหมเคยสัมผัสว่า
เออ
คนเรามีความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์แตกต่างกันทุกศาสนาก็จะพูดแตกต่างกันแต่แปลกไหมทุกศาสนาดันพูดนรกเหมือนกันพูดสวรรค์เหมือนกันแต่แค่มุมมองของแต่ละคนอาจจะเป็นแบบฝรั่งอาจจะเป็นแบบจีนไม่เหมือนกันแต่ดันสอนเรื่องนี้เหมือนกันผมมีโอกาสอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลท่านกวนอูเนี่ยใช้เวลา3
สวรรค์เป็นยังไงนรกเป็นยังไงไหม ครับ
เดือนแบ่งเป็นช่วงละเดือนเดือนแรกเนี่ยพาผมไปดูชีวิตคนให้เข้าใจคำว่าคนก็คือพาผมให้ผมนอน ตั้งแต่4 ทุ่มพอผมเริ่มนอนปุ๊บท่านก็พาผมไปดูว่าทำไมคนนี้เกิดมาถึงต้องยากลำบากเป็นเพราะอะไรหลังจากครบเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยก็พาไปดูที่เชื่อว่าเป็นนรกท่านบอกนรกในความเป็นจริงเนี่ยไม่มีหรอกไอ้ที่เป็นกระทะหรืออะไรอย่างเงี้ย
กระทะทองแดง
ต้นงิ้ว
ต้นงิ้ว
ไม
ที่ผมจะต้องปีนแน่ๆอยู่แล้วอ่ะ
่มีเหมือนแบบเป็นที่อยู่ไม่ใช่ครับแต่คนเราเนี่ยก่อนตายจะจดจำภาพความเลวร้ายที่สุดของตัวเองคนเราเคยทุกข์เรื่องอะไรเคยฝังใจเรื่องอะไรเคยอาฆาตมาตร้ายอะไรใครไว้เคยทำชั่วใครไว้ก่อนตายจิตสำนึกมันจะเกิด
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้จิตตรงนี้แหละเมื่อเขาตายไปดวงวิญญาณเขาไปก็จะเกิดภาพเหล่านั้นว่าคุณเคยไปคบชู้มาต้นงิ้วก็จะบังเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณทำเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกฎแห่งกรรมทั้งหมดเกิดขึ้นที่ตัวเราเพราะฉะนั้นก่อนตายก็ถึงบอกว่าให้ทำจิตให้สงบนึกถึงแต่เรื่องดีๆ
อ๋อ คุณริวมาสัมผัสพลังงานบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนเมื่อไหร่
จริงๆเป็นตั้งแต่เกิดก็คือเห็นเหมือนเราคุยกันอย่างนี้แหละแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กเราแยกไม่ออกว่าคืออะไร
ครับ
จนประมาณป.3 นอนอยู่ในห้องจำได้เลยครับคือนอนอยู่ในนั้นนะแล้วก็ท่านกวนอูก็มาแล้วท่านก็แจ้งพระนามว่าเรามีนามว่ากวนอูนับจากนี้ไปเธอกับเราจะมีหน้าที่ต่อกันแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรจนประมาณจะป.6 ละเริ่มมีอาการนั่งกินข้าวอยู่เห็นกับข้าวทุกอย่างเป็นเลือด
โอ
โอ้
มองเห็นทุกอย่างพอจะตักใส่ปากก็เป็นเลือดแล้วก็เริ่มกินไม่ได้
อืม
พอเริ่มกินไม่ได้ทำไงดีก็กินข้าวกับผลไม้เหมือนคนสมัยก่อนก็คือเอาเงาะเอาทุเรียนเอาอะไรมากินกับข้าว
อืม
แต่ผมก็กินอย่างนั้นมาจนประมาณ7 วันหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมากินเจโดยสมบูรณ์พอหลังจากนั้นพอเริ่มกินเจปุ๊บท่านก็มาแจ้งพระนามว่า นับจากนี้ไปเราจะให้เธอเรียนรู้คำว่าหนังสือธรรมะมีชีวิตเราก็งงอะไรคือหนังสือธรรมะมีชีวิตท่านก็บอกว่าหนังสือธรรมะที่อ่านทุกวันเนี่ยเรียกว่าหนังสือที่ตายแล้ว
อืม
คนไหนชอบแบบไหนก็แก้แบบนั้นคนไหนเขียนแบบไหนมาคนไหนไม่ชอบเขาก็แก้
ค่ะ
แต่หนังสือธรรมะที่มีชีวิตก็คือคน
ค่ะ
ให้เธออ่านจากคนทุกคนที่เธอเจอ นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่ท่านบอก
ผมอยากรู้อย่างหนึ่งแล้วหน้าที่ของคุณเนี่ยมันจะหมดเมื่อไหร่
หนึ่งคนในสังคมนี้ไม่อยากฟังเรื่องความดีแล้ว
อืม
เพราะมองว่าเรื่องความดีเป็นเรื่องไกลตัว
ครับ
สองเมื่อผมเป็นคนเลวเมื่อผมไม่ศรัทธาในสิ่งที่ผมทำและผมไม่เชื่อว่าคนในโลกนี้เนี่ยศรัทธาในความดีผมจะหยุดทำหน้าที่นี้ทันที
ครับ
เออว่าแต่เดี๋ยวนะเมื่อสักครู่ที่คุยกับพี่ริวเนี่ยที่เห็นเหมือนมีไม่รู้เป็นใครสักคนอะวืบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นจริงๆ
พลังงานบางอย่างเหรอ
เห็นจริงๆวืบเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนั้น
ครับ
เดี๋ยวออกไปดูได้ไหมอะคือแต่เห็นจริงๆนะ
งั้นตามเจ๊ไปพิสูจน์ว่าคนหรืออะไร
เออ เออ
ถามจากใจคุณเป็นคนกลัวผีไหม
กลัว
เหรอ
ออมสินทีนโซน
นอกจากการออมเงินจะช่วยให้เรามีเงินใช้ในยามฉุกเฉินแล้ว ยังช่วยให้เรามีทุนสำรองในอนาคตอีกด้วยนะคะ วันนี้รินอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตบางเขนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ว่าน้องๆที่นี่เขามีวิธีการออมเงินกันเป็นอย่างไร ปกติเก็บเงินยังไงคะ
ก็เก็บจากแม่แม่ให้มาครับ
แล้ววันนี้ฝากเงินเท่าไหร่คะ
40ครับ
เอาเงินจากอาทิตย์แบ่งมาส่วนหนึ่งมาฝากครับ100ครับ
เก็บจากค่าขนมค่ะ ประมาณ 40 บาท
ตอนนี้เราจะมาคุยกับน้องเบน ซึ่งเป็นพนักงานบัญชีธนาคารโรงเรียนราชวินิตบางเขนค่ะ น้องเบนออมเงินเป็นประจำไหมคะ แล้วก็มีวิธีการออมเงินอย่างไรคะ
เป็นประจำค่ะ ผู้ปกครองให้100ก็ใช้ไป30เหลือ70ไว้ออมค่ะ
อยากให้น้องเบนเนี่ยเชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านให้หันมาออมเงินกับธนาคารโรงเรียนด้วยค่ะ
อยากเชิญชวนเพื่อนๆให้หันมาออมวันละนิดวันละน้อยค่ะ เพื่ออนาคตของตัวเอง แล้วก็ไปซื้อของที่จำเป็นต้องใช้ค่ะ
และอีกหนึ่งท่านที่จะมาพูดถึงแนวคิดในเรื่องการออมเงินและประโยชน์ของธนาคารโรงเรียน นั่นคือผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาพงเพชรค่ะ
ธนาคารออมสินเองเนี่ยตระหนักนะฮะดีถึงการออมที่จะสร้างนิสัยนะฮะ สร้างพฤติกรรมของเด็กๆเนี่ยให้รักนิสัยการออมตั้งแต่เด็กๆ เพื่อว่าเขาโตไปเนี่ยเขาจะเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีสำคัญนะฮะของประเทศ เพราะฉะนั้นเราจึงมีการเอาธนาคารโรงเรียนเนี่ยมาตั้งในโรงเรียนเป็นการจำลองสาขาเนี่ยฮะของธนาคารโรงเรียนเนี่ยมาอยู่ในโรงเรียนเลยทำให้เด็กเนี่ยก็จะได้ฝึกในลักษณะของการออมและการรับผิดชอบและวินัยไปด้วยในตัวฮะตรงนี้ครับ
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน